สกอร์สดพรีวิวครับมาที่เกมนัดที่ 2 กลุ่ม D คู่ระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสครับพบกับทีมชาติเดนมาร์กฝรั่งเศสก็ลบล้างอาถรรพ์แชมป์เก่าได้สำเร็จนะครับหลังจากนัดแรกเนี่ยโอ้โหถล่มออสเตรเลียไป 4-1 เลยนะครับแต่พวกเขาก็จะไม่มีทางด้านของลูคัสเอนันเดสนะครับแบ็กซ้ายตัวจริงของพวกเขาที่มีอาการบาดเจ็บแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยก็ส่งน้องชายนะครับลงมาแทนแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมฝรั่งเศสชุดนี้แม้ว่าจะขาดตัวหลักๆตัวเก่านะครับที่เคยคว้าแชมป์เมื่อครั้งก่อนได้เนี่ยแต่พวกเขาก็มีรุ่นใหม่นะครับมาทดแทนได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่เซนเตอร์นะครับที่เป็นคู่ young blood นะครับที่เป็นคู่เล่นมาด้วยกันตั้งแต่ยุคเยาวชนนะครับทั้งอูปาเมกาโนแล้วก็โกนาเต้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยโอ้โหทดแทนได้หายห่วงเลยครับทางด้านของโชเอมานี่นะครับทดแทนเอ็งโกโลกองเต้ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยก็เริ่มมีประสบการณ์เริ่มเก่ามากขึ้นครับประธานเป้นะครับนัดที่แล้วก็ทำประตูได้ด้วยบวกกับตัวเก๋านะครับที่กลายเป็นขึ้นแท่นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสอย่างโอลิเวียชีรูก็ยังลงสนามในเกมวันนี้เช่นกันครับแล้วก็อุสมานเดมเบเล่ครับหลังจากทำผลงานดีวันดีคืนนะครับก็กลายเป็นกำลังหลักของดิดิเยเดชองในทีมชุดนี้ครับส่วนทางฝั่งเดนมาร์กครับเกมนัดที่แล้วเนี่ยก็เสมอกับตูนิเซีย0-0 no score นะครับในเกมที่โอ้โหลงสนามมานึกว่าไปเยือนตูนิเซียนะครับเพราะว่ากองเชียร์ฝั่งตูนิเซียเนี่ยมากันโอ้โหเกือบเต็มความจุของสนามนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าหาแฟนบอลของเดนมาร์กไม่เจอเหมือนกันนะฮะในเกมนัดที่แล้วนะครับเดนมาร์กชุดนี้ก็ยังเป็นตัวหลักๆจากยูโรเมื่อปีที่แล้วนะครับนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็กำศึกตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลก็ดีนะครับซิมองเคียก็ดีนะฮะแต่ตรงกลางครับวันนี้พวกเขาอาจจะไม่มีทางด้านของโทมัสเดเรนีนะครับเพราะว่ามีการบาดเจ็บนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ต้องส่งทางด้านของมิเกลดัมสกัดลงสนามมาแทนนะครับผนึกกำลังครับทางด้านของคริสเตนอีริกเซนนะครับแล้วก็เอมินฮอยเบียร์ครับส่วนข้างหน้าก็จะมีทางด้านของดอนเบิร์กแล้วก็ทางด้านของโอเซนนะครับสองชาตินี้ถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมนะครับเพราะว่าเคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันของฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วนะครับรวมไปถึงออสเตรเลียด้วยนะครับฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วที่เจอกันก็เสมอกันไป0-0นะครับ no score แต่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของฝรั่งเศสที่ได้แชมป์โลกไปเมื่อปี 2018 นะครับด้วยขุมกำลังที่ดูจะมีคุณภาพมากกว่านะครับของทางฝั่งทีมชาติฝรั่งเศสนะครับบวกกันไปถึงเดนมาร์กเนี่ยชุดนี้เล่นกันมานานค่อนข้างพอสมควรนะครับดูจะไม่มีมุกนะครับไม่มีแบบวิธีการจบไม่มีไอเดียในการเข้าทำนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับที่เก็บ3คะแนนแล้วก็เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปได้สำเร็จครับและนี่คือสกอร์สดพรีวิวครับที่จะมาพรีวิวกันเป็นประจำทุกวันทำการนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ Facebook TikTok สกอร์สดแห่งนี้ด้วยนะครับ